เสียงกรนของมนูญทำให้สาวิตรีค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ เธอกระตุกยิ้มบางๆอย่างพึงพอใจ มนูญไม่รู้เสียแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร เธอฝึกนั่งสมาธิมาตั้งแต่อายุยี่สิบต้นๆ สามารถนั่งได้แบบข้ามวันข้ามคืนโดยไม่รู้สึกรู้สาอะไร กะอีแค่นั่งแค่สองสามชั่วโมง ถือว่าเด็กๆมาก อยากจะรู้เหมือนกันว่ามนูญจะทนได้สักกี่น้ำ สาวิตรีหยิบหมอนจากบนเตียงก่อนจะเหยียดร่างลงนอนบนพื้น แล้วหลับไปโดยไม่รู้สึกว่าพื้นไม้แข็งๆจะสร้างความปวดร้าวให้กับเนื้อตัวหรือกระดูกแต่อย่างใด เธอนอนบนพื้นไม้กระดานจนชิน และไม่สามารถจะนอนบนฟูกนุ่มๆได้อีกมาเป็นระยะเวลากว่าสิบห้าปีแล้ว ฉะนั้นถ้าหากมนูญยังดึงดันที่จะใช้ชีวิตคู่เป็นผัวเมียกับเธอ เขาจะต้องเจอกับปัญหาที่จะตามมาอีกมากมาย และปัญหาที่ว่าก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนตีห้าของวันรุ่งขึ้นนั่นเอง สาวิตรีรู้สึกตัวตื่นเองโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก เธอย่องเบาๆเข้าห้องน้ำ จัดการชำระล้างร่างกายอีกครั้ง นุ่งห่มชุดขาวแล้วกลับมานั่งสมาธิอย่างสงบ มนูญรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกดังสนั่นห้อง ในเวลาเจ็ดโมงเช้า เขามีเวลาจัดการกับตัวเองแค่ชั่วโมงเดียว ก่อนจะลงไปเปิดร้าน เริ่มต้นกิจการในวันใหม่ ชายหนุ่มควานหาร่างนุ่มบนเตียง ทั้งๆที่ตายังคงปิดอยู่ ตะปบป่ายจนทั่วแล้วก็ไม่ได้สัมผัสกับความนุ่มนิ่มอย่างที่คาดเอาไว้ จนเมื่อเขาลุกขึ้นนั่งบิดขี้เกียจและเปิดเปลือกตาเต็มที่นั่นแหละ จึงได้เห็นว่าสาวิตรียังคงนั่งอยู่ในท่าเดิม เหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีผิด นวิครับ นวิ เงียบ อะไรของเขานะ นี่นั่งทั้งคืนเลยเหรอ มนูญพยายามร้องเรียกอยู่นานแต่ก็ไม่เป็นผล สาวิตรียังคงสงบและไม่มีทีท่าไหวติงเช่นเดิม จนมนูญยอมแพ้ เขาต้องรีบจัดการกับตัวเองให้เสร็จ เพื่อเปิดร้านรับลูกน้อง ที่ต่างก็ทยอยกันเข้าร้านกันมาก่อนแปดโมงตรง จะมามัวพิรี้พิไรอยู่ไม่ได้ ถึงจะรู้สึกหัวเสียอยู่ไม่น้อยก็ตาม วันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอกนะนวิ แล้วเราจะได้เห็นกัน ชายหนุ่มหมายมั่นปั้นมือ เพราะรู้ว่าสาวิตรีกำลังทดสอบความอดทนของเขา สายน้ำที่สาดซ่าลงมาจากฝักบัว ช่วยดับความเร่าร้อนที่มีลงไปได้บ้าง ถึงแม้นภายในใจจะอยากสนองอารมณ์ดิบของตัวเอง ด้วยการเข้าไปอุ้มร่างเล็กนั่นแล้วโยนลงบนเตียง จัดการกับเจ้าหล่อน แต่จนแล้วจนรอด เขากลับไม่กล้าทำ ความรู้สึกเหมือนกำลังคิดจะข่มขืนแม่ชีอยู่ไม่มีผิด อย่าเผลอนะนาวิ เผลอเมื่อไรเสร็จผมแน่ เราต้องตกลงกัน สาวิตรีเอ่ยปากขึ้นในวันหนึ่ง หลังจากทนอุดอู้อยู่แต่ในบ้านโดยไม่ได้ออกไปไหนเลยมาร่วมอาทิตย์ มนูญขู่ฟ่อว่าจะล่ามโซ่เธอไว้หากคิดจะหลบหนี สุดท้ายหญิงสาวก็หมดความอดทน เรื่องอะไรครับนาวิ ก็เรื่องของเราไง ตกลงนาวิยอมอยู่กับผมแต่โดยดีแล้วใช่ไหมครับ มนูญลิงโลดกระโดดตัวลอย เข้ากอดรัดหอมแก้มซ้ายแก้มขวาของสาวใหญ่พลวัน ใช่ นายยอมเป็นเมียเธอดีๆก็ได้ แต่ต้องมีข้อแม้นะ ว่ามาเลยครับ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรง ผมยอมนาวิได้เสมอ นาไม่ขออะไรมาก ขอแค่ว่าเธอต้องไม่พยายามขัดขวางการดำเนินชีวิตตามปกติของน้า เธอก็รู้ว่าน้าชอบไปวัดปฏิบัติธรรม ถือศีลกินเจและนั่งสมาธิ เธอจะต้องไม่ก้าวก่ายในเรื่องนี้เด็ดขาด แค่นี้เองหรือครับ นั่นหมายถึงถ้าผมยอมทำตามคำขอ นาวิก็จะไม่คิดหนีผมไปไหนใช่ไหมครับ ใช่ น้าจะอยู่ดูแลเธอเหมือนผัวเมียทั่วไปนั่นแหละ โอเคครับ ได้เลย เรื่องแค่นี้เอง ผมสัญญาว่าจะไม่รบกวนและขัดใจเลยแม้แต่นิดเดียว ผมรักนาวิที่สุดในโลกเลยรู้หรือเปล่า ชายหนุ่มได้ทีกดปลายจมูกสูดดมความหอมกลุ่นเสียฟอดใหญ่ โดยหารู้ไม่ว่าตัวเองได้เดินตกหลุมพรางที่เมียสาวใหญ่ได้ขุดดักเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตลอดสองอาทิตย์ที่ได้เริ่มใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน นอกจากครั้งแรกที่ได้เสพสมกับเมียสาวใหญ่แล้ว มนูญก็ไม่มีโอกาสอีกเลย ด้วยเพราะเผลอไปตกปากรับคำเรื่องจะไม่ขัดขวางกิจวัตรประจำวันของเจ้าหล่อนโดยเด็ดขาด และกิจวัตรที่ว่านั่นก็คือ ตื่นตีห้าเพื่อเข้าครัวหุงหาอาหารเตรียมใส่บาตร หกโมงครึ่งอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดขาวสะอาด แล้วเริ่มนั่งสมาธิไปยันแปดโมงเช้า ต่อจากนั้นก็หิ้วปิ่นโตไปวัดให้ทันเพล เสร็จแล้วอยู่พูดคุยถกธรรมะกันอีกเกือบชั่วโมง กว่าจะถึงบ้านก็หลังเที่ยงไปแล้ว เรื่องอาหารการกินของมนูญ หญิงสาวจะเตรียมเอาไว้ให้เสร็จสรรพไม่มีขาดตกบกพร่อง เธอใช้เวลาช่วงบ่ายจัดเก็บทำความสะอาด ทำงานบ้าน ถ้ามีเวลาเหลือก็อ่านหนังสือธรรมะ มนูญไม่มีเวลาจู๋จีกับเมียในช่วงกลางวันเพราะงานล้นมือ กิจการของเขากำลังรุ่งเรือง การงานการเงินเลยต้องมาก่อนอันดับหนึ่ง พอตกกลางคืน สาวิตรีมักชิงอาบน้ำก่อนเสมอ และแน่นอนว่าหลังจากนั้นคือการนั่งสมาธิจนมนูญรอไม่ไหว หลับไปในที่สุดอย่างเช่นทุกคืน กิจวัตรแบบนี้วนเวียนซ้ำๆกันจนมนูญเริ่มทนไม่ไหว สุดท้ายเป็นเขานั่นแหละที่ต้องโดดออกมาหาเศษหาเลยนอกบ้าน และแน่นอนว่าร้านประจำที่เขามักเรียกใช้บริการจากสาวๆคือร้านอาหารชื่อดังประจำจังหวัดของพี่สมโชคนั่นเอง อ้าวมนูญ เป็นไงมาไง ทำไมวันนี้มานี่ได้ล่ะ หายไปไหนตั้งหลายเดือน เจ้าของร้านหนุ่มรุ่นพี่ร้องถามด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นลูกค้าเก่าอีกครั้งหลังจากหายตัวไปนาน ก็ยุ่งยุ่งเรื่องงานนิดหน่อยครับพี่ วันนี้รู้สึกอยากฟังเพลงเลยคิดถึงที่นี่ ยุ่งเรื่องงานหรือยุ่งเรื่องเมีย ได้ข่าวว่าเมียแม่ชีของมึงสวยใช่เล่น ก็ต้องเรื่องงานสิครับพี่ เมียผมเขาเป็นคนเรียบร้อย พอตกค่ำก็หัวถึงหมอนแล้ว อย่าไปพูดถึงเขาเลยนะ ฮันแน่ ไม่ให้พูดถึงด้วย ท่าทางหวงเมียน่าดูเลยนะเนี่ย เอาเอาไม่พูดก็ไม่พูด แล้วนี่จะมาฟังเพลงอย่างเดียวจริงๆเหรอ มีตัวใหม่มาถึงวันนี้สองสามคน ไม่สนใจจริงๆเหรอ ไม่น่าจะถามเลยนะพี่ จัดมาสิครับ จะรออะไร ฮ่าฮ่า ไอ้นี่ยังร้ายเหมือนเดิมนะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่เลือกให้ รับรองเด็ดดวง และครั้งนั้นคือจุดเริ่มต้นของการเที่ยวผู้หญิงอีกครั้งของมนูญ จากที่ออกเดือนละครั้งสองครั้ง ก็กลายมาเป็นอาทิตย์ละครั้ง ยิ่งช่วงหลังได้คู่หูคือสมบัติร่วมด้วย อาทิตย์หนึ่งออกเที่ยว สองถึงสาม ครั้งเลยทีเดียว แล้วยิ่งเมื่อกลับบ้านเห็นสาวิตรีนิ่งเฉย ไม่เอ่ยปากถามซักไซ้ไล่เลียง ยิ่งทำให้มนูญหัวเสีย ยิ่งนานวันยิ่งรู้สึกเหมือนไร้ตัวตนเข้าไปทุกที โอกาสที่จะได้ใกล้ชิดเมีย มันช่างยากเย็นยิ่งกว่าฝนท่อนเหล็กให้กลายเป็นเข็มเสียอีก สาวิตรีมักหาโอกาสหลีกเลี่ยงเขา โดยการหนีไปปฏิบัติธรรมครั้งละหลายๆวัน บางทีก็หายไปเป็นเดือน มนูญยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด ยิ่งเครียดก็ต้องยิ่งออกหาความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนอกบ้าน เพื่อระงับความโศกเศร้าในหัวใจไปวันๆ คืนนี้ก็เช่นกัน เมียมึงไม่อยู่อีกแล้วหรือวะไอ้นูน สมบัติเอ่ยถามเมื่อเห็นเพื่อนออกบ้านติดต่อกันสามวันรวด อืม ไปปฏิบัติธรรมสองอาทิตย์ กว่าจะกลับก็สิ้นเดือน มนูนตอบเสียงแผ่ว เฮ้ย แบบนี้ก็ทางสะดวกนะสิวะ ช่วงนี้มึงก็จัดเต็มไปเลย มันก็ต้องแน่อยู่แล้วละ เดี๋ยวคืนนี้กูเลี้ยงเอง มึงอยากหิ้วคนไหนไปเลือกเอาเลย กูจ่ายเอง มนูนแซงทำท่าทางฮึกเหิม ทั้งๆที่หัวใจกำลังร้องไห้ แต่ไม่เคยสักครั้งที่เขาจะเอ่ยปาก ปรับทุกข์กับเพื่อน ไม่มีใครรู้เลยว่า ตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมา มนูนได้เสพสุขกับเมียแค่สองครั้งเท่านั้น และนั่นก็ร่วมครึ่งปีแล้วเห็นจะได้ แล้วมึงล่ะไอ้สมบัติ งานแต่งมึงเมื่อไหร่ ปลายเดือนหน้าว่ะ คิดแล้วกูโคตรเซ็งเลย ควงแต่ผู้หญิงขาวๆสวยๆ แต่พอได้แต่งงานกลับได้ผู้หญิงขี้เหร่มาเป็นเมียแม่งเอ้ย สมบัติกรอกเหล้าใส่ปากหลังระบายความทุกข์กับเพื่อน มันขนาดนั้นเลยหรือวะ ก็ใช่นะสิ กูจะบอกอะไรให้นะ นาวิของมึงอะสวยกว่าว่าที่เมียกูตั้งหลายร้อยเท่า ถ้าหากกูเลือกได้ กูขอเลือกสาวแก่อย่างนาวิจะดีกว่าแต่งงานกับยายหน้าแป้นนั่น มึงก็พูดเกินไปหรือเปล่าวะ อคติแน่นอนเลยมึง ช่างเถอะ ยังไงกูก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว กูขอเอ่ยปากชวนมึงกับนาวิเลยก็แล้วกัน ให้นาวิมางานกูให้ได้นะ นานแล้วไม่ได้เจอ เออเออ เดี๋ยวกูจะบอกให้ ณ บังกะโลริมทะเลที่มนูนมักจะพาสาวๆมาพลอดรักด้วยเสมอ ค่ำคืนนี้ก็เช่นเคย หลังจากดื่มกันจนเต็มที่แล้ว ก็จัดการหนีบแม่นักร้องสาวทรงโตออกมาด้วยหนึ่งคน ผู้หญิงที่มนูนเลือกส่วนใหญ่จะมีรูปร่างเล็ก และหน้าตาจะออกไปทางเดียวกับสาวิตรี คือใบหน้าหวานหยดดูนุ่มนิ่ม ประเภทเซ็กซี่หน้าคมเฉียว มนูนไม่เคยเหลียวแลหรือให้ความสนใจ ความสุขที่สุดสำหรับเขาคือการได้จินตนาการไปว่ากำลังเสพสมกับสาวิตรีอยู่ โดยใช้เรือนร่างของหญิงอื่นเป็นที่รองรับอารมณ์ดิบเถื่อน การดำเนินชีวิตของมนูนดูจากภายนอกแล้วก็เหมือนจะปกติดี สาวิตรียังคงทำตัวเป็นเมียเป็นแม่บ้านที่ดี ลูกน้องทุกคนในร้านต่างพากันอิจฉาเจ้านายหนุ่มกันเป็นแถว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน หรือเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวมนูน สาวิตรีเนียบไปเสียทุกเรื่อง แถมยังพูดจาอ่อนหวานไพเราะน่าฟัง ใครได้ใกล้ชิดเจ้าหล่อน เป็นต้องหลงไหลเสียทุกคนไป โหเฮีย ผมเริ่มชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าแล้วสิ อยากได้แบบเจวิสักคน เหมือนมีแม่คนที่สองมาดูแลเลย นั่นนะสิครับเฮีย เฮียนี่โชคดีที่สุดเลยรู้ไหม แบบเนี้ยสาวๆเทียบไม่ติดเลย ทะลึ่งแล้วพวกมึง กลับไปทำงานได้แล้ว เลิกแทะโลมเมียข้าได้แล้ว เสียงหยอกเย้าทำนองเดิมๆ เกิดขึ้นเสมอทุกครั้งที่สาวิตรีอยู่บ้าน มนูนแกล้งตีสีหน้าเอิบอิ่ม ยามเมื่อลูกน้องแสดงท่าทีอิจฉาออกหน้าออกตา พยายามปิดบังความตึงเครียดในหัวใจ ไม่ให้ใครได้รับรู้ เขารู้สึกเสียหน้าเสียเชิงชาย เกินกว่าจะระบายให้ใครฟังได้ นาวิครับ อีกสองอาทิตย์ไอ้สมบัติมันจะแต่งงาน มันอยากให้นาวิไปร่วมงานด้วย นาวิไม่ไปไหนใช่ไหม อ๋อ สมบัติเพื่อนรักมนูนนะเหรอจะแต่งงาน ไปสิ ยังไงนะก็ว่างอยู่แล้ว ไม่ได้ไปไหนหรอก เอ่อ อีกเรื่องหนึ่ง คืนนี้นาวิไม่นั่งสมาธิสักวันได้ไหม เราออกไปกินข้าวนอกบ้านกันสักครั้งเถอะนะ มนูนก็รู้นี่ว่าน้าไม่ชอบไปไหนมาไหนกับมนูนถ้าไม่จำเป็น แล้วทำไมนาวิต้องไปแคร์ปากคนพวกนั้นด้วยล่ะ ยังไงเราก็เป็นผัวเป็นเมียแต่งงานกันตามกฎหมายแล้วนะ น้าทนไม่ได้หรอกมนูน เดินไปทางไหนก็ได้ยินแต่คำว่าเมียแก่ ถึงน้าจะพยายามไม่คิดมาก แต่มันก็แสลงหูอยู่ดี มนูนออกไปเที่ยวกับเพื่อนตามประสาหนุ่มๆเถอะ น้าขอนั่งๆนอนๆอยู่บ้านจะดีกว่า แต่ว่า มนูนอย่าพยายามบังคับน้าเลยนะ น้ารู้สึกไม่ดีจริงๆ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ผมจะออกไปกินเหล้า แล้วก็อาจจะไม่กลับมานอนบ้านนะ มนูนสะบัดเสียงใส่เพราะเริ่มอารมณ์เสีย บวกความน้อยใจ แต่นั่นไม่ได้ทำให้สาวิตรีสะทกสะท้านเลยแม้แต่นิด ตามสบายจ้ะ ขอให้สนุกนะ หญิงสาวพูดพร้อมส่งยิ้มให้ก่อนเดินเข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารตามปกติ ทิ้งให้มนูนยืนกระฟัดกระเฟียดด้วยความโมโห นี่เจ้าหล่อนไม่รู้จักหึงหวงเขาบ้างหรือยังไงกัน ได้ผัวทั้งหนุ่มและหล่อ แถมการเงินยังจัดอยู่ในระดับเสี่ยอีก ทำไมถึงยังทำเป็นทองไม่รู้ร้อนอยู่ได้ มนูนเดินกระแทกเท้ากลับขึ้นชั้นบน จัดการอาบน้ำแต่งตัวใหม่ ฉีดน้ำหอมกลิ่นหอมฉุย ก่อนจะเดินหน้าบูดกลับลงมาชั้นล่างเพื่อสวมรองเท้า สาวิตรีชะโงกหน้าออกมาถามเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง จะออกไปตอนนี้เลยเหรอ ไม่กินข้าวก่อนละมนูน นาวิกินไปคนเดียวเถอะ ผมไม่หิว อีกครั้งที่เขาสะบัดเสียงใส่ หวังให้เมียสาวใหญ่ได้รู้สึกตัว แต่สิ่งที่ได้รับคือรอยยิ้มอ่อนโยนที่เจ้าหล่อนโปรยส่งให้ ก่อนจะหายกลับเข้าไปในครัวอีกครั้ง โดยไม่ได้สนใจไต่ถามสักคำว่าเขาจะออกไปไหน กับใคร